สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วพบกับช่องอึ่งเปาะ ลำเพลิน Official ครับผม วันนี้มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกิน แก้มเฮ็ดหยังกินน้อ
ต้มกระดูกปลา
ต้มกระดูกปลา ลาบปลานำครับนี่ ลาบปลาอันนี้ ขัวมาสุกแล้วครับ โอ้ลวนลวน นี่ต้มปลาครับ เอาฝากช่องเพิ่นแหน่
ช่องเดียวกันค่ะ
ครับอันนี้ช่องเดียวกัน อึ่งเปาะลำเพลิน Official ครับฝากติดตาม
อึ่งเปาะลำเพลิน Official ฝากไว้นำในเด้อค่ะ
นำแหน่เด้อครับเด้อ น้องแก้มสกาวเดือนอึ่งเปาะ สิใส่นามสกุลเพิ่นแล้วครับบัดนี้เพชรบ้านแพงแล้วบัด แก้มสกาวเดือนเพชรบ้านแพงมาเบิ่งครับพี่น้อง ผมเป็นเชฟ ผู้ถ่าซิม มีแต่ระดับครับ ผู้ถ่าซิม
บ่แล้วมีคนกินอยู่มัน ไม่แหลมมัน ไอ้รถขี่ขึ้นไปได้บ่ล่ะ
ผู้ใดน้อเนาะ สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับผม
มีโอกาส
นี่ยายจื่นกับยายสอน
นั่ งโซเลกัน
โซเล่โซเล่
ครับ
นั่งโซเลกันซื่อๆดอกเพราะว่า บ่ได้พ้อกันโดนโควิดมาขวางกัน แต่ว่าจิตใจก็ยังผูกพันก็เลยมาเห็นกัน
กิน
ก็พ่อได้อ้างอยู่ได้ล่ะมีโควิดเนี่ย
ขอบคุณโควิดแล้ว
ได้กลับบ้านดึก
ได้กลับบ้านดึกน้ำ
ครับ อันนี้กินเขาไปนี่
ยัง
นั่ง
ว่า
ถาซิมแม่นบ่
ถ้าซีมลาบป่า
โอ้โหลาบปลา
ข้าวเช้าสิเป็น
เฮ็ดมื้อเช้า
ข้าวเช้าสิเป็นข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงแล้ว
ข้าวซอย
เพราะว่าทุกคนอยู่นี่ตื่นขึ้นก็สิบ่ใครกินข้าวเช้า
แม่น
สิกินข้าวเที่ยงโลด
เพราะว่าหยังเพราะว่าหยัง
ตื่นเช้ามาก
ตื่นสวย
ตื่นสวยตื่นเช้ามากอะครับ
เพราะว่ายังมาขึ้น6 ทุ่มตี 1พุ่นเนาะจังได้นอน
แม่นแม่น
ครับ
ใครอยู่ได้กาแฟเสด็จเนาะ
เออ
อันนี้
เพราะบำรุงร่างกายอยู่
ใครอยู่
พี่ ผู้ซิม
ผู้ซิมผู้ซิม
ฝีมือ
กาแฟเสด็จเป็นกาแฟสมุนไพร
ครับอย่าลืมกาแฟเสด็จ
กาแฟ เพื่อสุขภาพ
ครับ
แม่น
อยากให้
เอา
พี่อยากให้น้องอยากให้ผู้
ผู้ใดสิลืมเสด็จเข้าไปกินเข้าไปนี่เสด็จเลยนี่
ติดต่อได้ทางไหนบัด
เสด็จเลย
ติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อได้ช่องทาง
ช่องทาง
YouTube
เออ
หรือสิเบอร์โทร
ครับ
1 9 3 9 3 9 1 5 เออ
ครับผมฝากไว้น้ำนะครับ
0619393915ฝากไว้นำสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพเขาเรียกว่ากาแฟ
กาแฟเสด็จ ครับ
สมุนไพร29ชนิดเสด็จ
นี่สุดยอด
อาด วันคนสักเดี๋ยวมัน
ฮะมันเสด็จเนี่ย
วันคนสัก
กินเลยเสด็จเลย
กินแล้วเสด็จเมื่อเช้านี้แม่ยายเจนก็กินละซองหนึ่ง
ครับพี่น้อง
จ้า
เป็นยังไงบัด
ก็เสด็จ นั่งอยู่ซึกอะมันสิแล้ว
นี่พี่เซนเตอร์เลย
แต่ว่าอันนี้ เรียนเด้อปฏิว่าโอ้ยว่ากินดอกกินแล้วเสด็จจังสันบ่เอาปฏิว่า
อัน ต่อไปเพิ่นสิเป็นพรีเซนเตอร์แล้วครับ
จ้าแม่ยายจืนสิเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟเสด็จ
เอาอีหยังก็ทดลองไหม
อะ
กาแฟอะไรนะ
กาแฟเพื่อสุขภาพเขาเรียกว่ากาแฟสมุนไพร
บ่แม่น
29 ชนิด ชื่อว่าสะเดิด
บ่กาแฟกินดีเป็นหยังก่อน
ฮะ
กาแฟที่กินดีนะ
กาแฟที่พี่น้องต้องการ ผู้ใดเขาก็ถาม ผู้ใดเขาก็อยากให้กิน แต่ว่าหาลางคนที่เขาสิถามเด้ ถ้าคุณจะดื่มกาแฟ คุณต้องการกาแฟแบบไหน กาแฟที่ไม่ได้ซื้อสิคะ
พวก
ของฟรีกินฮอดมื้อตาย ของซื้อกินหลายเบียร์
ร้านค้าอยู่ไกล
ฮะ
ร้านค้าอยู่ไกลบ่
เขาไปได้นี่แล้ว เดี๋ยวให้น้องเขาไปเอามาก็ได้ตัว
เดี๋ยวเอาเงินให้
เออ มันมีอยู่แสงมีนะ
มันมีอยู่
อย่าว่า ต้นอยู่แล้ว อย่าว่าอยู่นำมันต้นมันเด้อ
เห็นแต่ยาย
มีเด้
เห็นแต่ยายสีบ่มักนี่
แมว
ยายสอนบ่มักหยังบาด
มีเด้
นี่อันเฮ็ดงานอยู่
โอ้ย
มีแต่แนวมัก
มีแต่แนวมัก
บ่มีแนวบ่มัก
รับออเดอร์อยู่
เห็นแต่ยายสีบ่มักบักมี่
ให้น้อง
ยายสอนมักเบิดพะนะ
ผู้ใดน้องพ่อได้ โอ้ย บอกแล้วตัวกินกาแฟสะเดิดน่ะ
ยาย อันยายจื่นนี่บ่มักหยัง
จ้ะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ยายจื่นนี่บ่มักหยังบัดนี้
บ่มักคนยืมเงิน
บ่ คนยืมเงินมักอยู่ ยังสิมีความหวังตอนเฮาบ่มี
เออ
มัก บ่มักแนวเดียว
มักหยัง
บ่มักซื้อ
บ่มักซื้อ แหม ของฟรีกินเบิดตัวนี้
ของฟรีกินหมด แต่ว่าก็กินได้บ่นานดอก เขาสิด่า <laughs> เขาสิด่านำก้น
เสเบิ่งด่ากันนะ เบิ่งด่ากันนะ
ตูดบ่
โอ้ย มันฟุ้ยเบิดแล้วนี่ สิขาดแล้วนี่
ว่าก็ซื้อมื้อวานนี่ได้เนี่ย
นั่นละ มันใกล้ขาดแล้วนั่น
อันนั้นตูดดูไหล
ตูดดูไหล เพิ่นว่าเพิ่นเอาเสื้อผ้ามาสองชุด
จ้า เสื้อผ้ามาสองชุด
อันนี้กลับด้าน มื้อวานกลับด้านแล้ว
มื้อวานกลับด้านแล้ว มื้อนี้
มื้อนี้มากลับด้านอีก
อีก 2 มื้อจังสิได้กลับ
กลับไปไส
กลับบ้านไปเอาเสื้อผ้ามาตัวบัดนี้
เออ
อยู่แน่นอน
อยู่ต้นนาบ่อยู่จังได๋ แถลงข่าวบ้านเป็นทางการแล้ว
ครับอยู่แน่นอนเป็นทางการแล้วครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อย
สัญญานี่ เพิ่นอยู่ในช่วงนี้มันยากอยู่
ครับ
ยังบ่ทันได้เซ็น
เอาอยู่
แต่ว่าเว้า เต็มร้อย แต่ว่าเว้า
ต้องไปเอา
คำมั่นสัญญาแล้ว
ใบสมัครอยู่กระทรวงแรงงาน
<laughs> แต่ว่าเว้ากันไว้แล้ว ให้เพื่อความมั่นใจ
ครับ
กับผู้บริหาร
ครับ
แล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้อง
ครับ
แฟนคลับ หรือว่าพี่น้องผู้ชม
ครับ
แฟนยายจื่น
ครับ
ว่าให้มั่นใจว่ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเต็มร้อยครับ
100%
เป็นยายจื่นเพชรบ้านแพงแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ครับผม ฝากพี่น้องติดตาม
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มีแต่ความม่วนความฮา
จ้ะ
เห็นแต่แข้วก็ฮาแล้ว
เห็นแต่แข้วก็ฮ้างซั่นดอก
มาฮาแล้ว
ฮา
อยู่ เพิ่นสิส่งค่าน้ำมันว่าซั่น เออ อยู่ดีกว่า ในค่าน้ำมัน
ผู้นี้ก็เป็นแต่มีความหวังอยู่นี่
เออ
รอติดตาม
พี่น้องฮู้จักหลายเด้ พี่น้องฮู้จักหลายเด้
ครับ รอติดตามครับ ยายสอน
จ้า
เป็นจังไดครับ
หรือปล่อยฝ่ายสอง
ต่อไปกินลาบปลาต่อไป
โอ้ยนั่งบ่ทันแล้วอยู่
โอ้ยหิวข้าวดิ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
หาลูก
โอ้ยพี่น้องโอ้ยมีจะบ่มีแนวถอน
พอดาวพอดาว
ไม่หนังลูกเลยหาแนวมาถอนให้ลูก
มากความสามารถครับ ทั้งสองนี่ปรมาครู
เห็นป้ายแล้วน้ำลายแตก
ปรมาจารย์ครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ระดับอาจารย์ระดับ
มีมีบ่มีนี่เนาะ
ครับว่า
ลาบปลาก่อนสิลาบ
ได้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 
เสียเงินให้ไปซื้อ
ได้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 ครับได้นี่แหละครับ ผมเป็นเชฟเพิ่นสิซิม
จ้ะ
สิเป็นยังไง
ก็เป็นผู้กิน
อย่าอิ่มเด้อ
เอ้ากินกันต้องให้อิ่มเพิ่นก็ยังว่าเด้
เอาให้ซิม
กินให้อิ่มให้เต็ม
มื้อนี้สิไปหยังก่อนมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้ไปไสดอก
บ่ไปหาจีเบ็ด
อย่าส่วนมันสิไปแล้วยานผิดหวังคือเขา
มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสหรอกครับ
เออคือนี่ล่ะเพราะว่ามื้อแลงก็มื้อแลงก็สิได้ขึ้นเวที
ครับ
แล้วก็สิอยู่ดึก
ครับ
ย่านบ่ไหว
ครับ
เออเดี๋ยวนี้ก็ได้มาอาศัยสุขภาพ
ครับ
อยู่กับกาแฟเสดิร์ด
ครับ
กำลังกินกาแฟเสดิร์ดอยู่
ครับ
เออรักษาสุขภาพ
ครับ
อย่าก็บ่อยากให้มันอ่อนเพลีย
ครับ
ให้กระปี้กระเป๋าอยู่บ่เซาผลงานมันก็จะได้ออกมาดี
ครับ สนใจสั่งซื้อได้ครับผมกาแฟเสดิร์ด
09เนี่ย 061 939 3915
ครับผม ฝากพี่น้องติดตามรอผลงานกาแฟออกมาครับ
จ้ะ ไปไว้นี่ล่ะ
ไว้นี่ครับ
ออกกาแฟได้ออก
ครับ
บ่แม่นออกไวๆเด้
ออกไว้โอ้ยแม่นดอก
แนวสิคือกันกับไปสั่ง
มีนิทานเว้าให้ฟัง
เออ นี่แหละไปสั่งก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เออ หิวข้าวแห้ง ไปเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่น ไปฮอดมันผัดมีคือเขาเอิ้นว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
เรียงใส่ลายอยู่หั่นหลายยี่ห้อ
ครับ
เพิ่นก็ฟ้าวเข้าไป
ครับ
เปลี่ยนใจจากก๋วยเตี๋ยวเป็นมาม่าดีกว่าว่าซั่นว่า
ครับ
เฮ็ดมาม่าให้แหน่แม่ค้าว่าซั่นเอาไวๆเด้อว่าซั่น
ครับ
สั่งแล้วเพิ่นก็ไปนั่งโต๊ะ
ครับ
เพิ่นพวกอันแม่ค้าเฮ็ดแล้วก็ให้ผู้อื่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดอิหยังให้ผู้อื่นเบิด
ครับ
เราล่ะนั่งโซโลอยู่จนแม่ค้าว่างก็เลยย่างไปถาม
ครับ ว่า
เอ้าแม่ค้าผมคือสั่งแตะโดดแล้วคือนานได้แท้ข้อยก็ว่าสิเข้าไปถามเจ้าคือกันเจ้าสิเอามาม่าหรือสิเอาไวๆพะนะ
บทสรุปได้กินหยังบัด
ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ได้กินก๋วยเตี๋ยว เอาเรื่องอันนั่นไหม
อันไหน
เรื่องอันลูกเขยกับพ่อเฒ่ากันนะ
ลูกเขยกับพ่อเฒ่า
อันไปตึกแห
เอาอันนี้ผมเอาเรื่อง พ่อเฒ่าดีกว่า
เอาพ่อเฒ่า
เออเอาพ่อเฒ่าดีกว่า
เอา
เออ อันพ่อเฒ่าพาหลานไป หว่านแห
ครับ
เออพ่อใหญ่นี่เป็นคนใส่หมวกอยู่บ่เซา บ่ว่าสิเป็นยามนอนบ่ว่าสิไปหน้ามาหลังไปอยู่ไสก็ช่างต้องใส่หมวกตลอด เออ ผู้ลูกสาวก็ได้ลูกได้หลานให้ผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่หลานก็ได้จนอยู่ประมาณป.2
มันได้เมียแล้วบ่แม่นบ่
บ่ เห็นแต่พ่อใหญ่ใส่หมวกอยู่บ่เซา
เออ
มื้อนั้นก็เลยพาหลานไปตึกแห
ครับ
ไปตึกแหมันก็ต้องได้งุ้มแม่นบ่น้ำมันลึก
แม่น
พอแต่งุ้มแหปั๊บโผล่ขึ้นมา หมวกบ่เห็นบาดนี้
ครับ
หมวกหลุดออกจากหัว
เอา
บักน้อยๆมันก็ตกใจแล้วบาดนี้
เออ
มุดลงไปแล้วเอ้า พ่อใหญ่กูมุดลงไปแล้วผู้ใดขึ้นมา พ่อใหญ่ข้อยเด้ว่าซั่นพอจะเห็นพ่อใหญ่อั่นหัวล้านหมอกขอกอยู่เนาะ เลยเอิ้นถามว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เห็นพ่อใหญ่ข้อยบ่
เห็นพ่อใหญ่ข่อยบ่ลงน้ำไปแต่โดนแล้วบ่ขึ้นมา ห่วยก็กูนี่แหละพ่อใหญ่มึงว่าซั่นบ่แม่นดอกพ่อใหญ่ข่อยน่ะเพิ่นใส่หมวกว่าซั่น
หาตัว
แล่นเมื่อบ้านไปบอกแม่ว่าอีพ่อใหญ่เสีย
พ่อใหญ่เสีย
พ่อใหญ่บ่เห็นพ่อใหญ่ลงไปมุดนั่นจักผู้ใดขึ้นมาบ่หัวโล้นบ่คอกอยู่ว่าซั่น
เออ
เอาครับ
นิทาน
อันนี้เป็นนิทานม่วนๆฮาๆครับก่อนกินข้าว
งานต่อ
จ้า
จ้ะ
ครับฝากพี่น้องติดตาม ช่อง อึ่งเปาะลำเพลิน Official ครับ
เออ
จ้า
มา
ฝากพี่น้องติดตามนำแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
Subscribe กดใบบักกูดไปหยังพุ่นละ
เดี๋ยว
มีหยังก็กดไปโลด
เดี๋ยวสิกดให้นี่
ครับผม
อีหยังก็
ขอบคุณพี่น้องครับ
ชื่อ ช่อง YouTube อีหยังก็
อึ่งเปาะลำเพลิน Official ครับ
อึ่งเปาะ
เอาตัวละกาแฟเฮาบ่
บ่ละ
กาแฟเฮาไปไส
ห่วย
เอานั่งนำกันเฮาตะมาเด้อ
มีจักอัน โอ้ยของเฮาสีเขียวโอ้สีน้ำเงิน
เดี๋ยว เอ้ย เออข้อยสีแดง
เฮาตะมาเด้อ
โอ้นี่ดิเอาสัตว์ขึ้นไปเห็นแล้ว บ่มักเอาของคนว่ะ
อึ่ง อยู่เรือนเราเปิดโรงงานขายไฟแช็ก
มือสองเนาะ
แม่นดอกอัน
พี่น้องเคยเห็นบ่อัน
นี่ๆมา
พี่น้องเคยเห็นบ่อันนั้นน่ะ
อึ่ง เห็นหยัง
รองเท้ามือสองนั่น เกือบตายว่ารับมาใส่งวดหนึ่ง
เป็นหยังอะ
เหม็นเกือบ จักว่าตีนไผโตตีนไผเนาะว่าแม่นบักท่านเน่า
เออๆ เออ
เลยเซาขาย
ซักก่อนเนาะ
โอ้ยเอาไปซักก็บ่เซาหาลางคนน่ะ
ฮอดไสล่ะ
ข้อยก็เลย
ลำเพลินบ่
มาเฮ็ดเป็นกาแฟมือสองบ่ได้ลงทุนหลายเด้
อืม
ไฟแช็กมือสองนี่
คนมันเป็นแม่นบ่
บ่ได้ลงทุนหลาย
เฮ็ดจั่งใด
ใช่ครับ
เอาหม้องใดเขาเจ้านั่งกินเหล้ากินเบียร์หม้องใดเขาเจ้านั่งอัน
ผู้ติดตามกำลังมาครับเพิ่งเปิด
ชุมนุมกันอยู่หั่น
อืม
สูบยาพร้อมกินเหล้าล่ะ
อืม
เอาเขาก็ได้กาแฟเนาะ
นี่ครับผม
นั่งโดนได้โดนเด้กาแฟ
บ่ครับบ่ กดหน้า
บ่ฟังเว้าดอกเซา
เออเดี๋ยวเขากำลังติดตาม
นะครับฝากพี่น้องติดตาม
กันอยู่
เดี๋ยว
ครับผม
หันหลังให้แล้วเด้อหันหลังให้แล้ว
ยายจื่นก็มีเด้ เออ
เพราะว่าอัน
ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามนี่ครับนี่
สิเผาถ่าน
อ่านี่หน้านี่เด้อครับ
นี่ครับ หน้านี้ครับ
อันขาวๆนี่แหละ
ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ติดตามมาหลายๆ แล้วมีความเคลื่อนไหว
ติดตามยายสอนนำเด้อ
ติดตามยายสอนครับ
นี่ ตัวนี้เด้อ
นี่ครับ ช่องยายสอน
เออ
ยายสอนทักษิณ ห่วย
เออ
ใครอยู่ซั่น
ชื่อทักษิณเด้
ใครอยู่ เป็นคุณลุง
อ่ะ เมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่ เออ รีบๆ ไปล่าปลาเลยนะ ผมหิวแล้ว
ครับผม เดี๋ยวพี่น้อง
ยังไม่ไปอีก ยัง
จบแค่นี้ก่อนครับ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปล่าปลาก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ